ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำกัญชาร่วมวงกับเพื่อนที่รู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปรานเริดรถกระท่อมเคล้าน้ำชามันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออยากไกลใจเลยโทรไอ้เกลอน้ำ CBD ซื่อสัตย์ต่อเราดื่มน้ำกระท่อมดูดควันกัญชาอ้อนลมชมดาวรวนเด็บบางดวงโรมเรามาเล่ามาโลมสมใจทุกคืน อารมณ์ของรถกระท่อมในคอเดินเป้นั้นยังไม่พอแม้ต้องช้ำตาต้องยืนบองให้ท่านสุนทรภู่ชิดบูรทัศน์หยัดยืนอยากหอบและคนอื่นๆลัวเป็นตัวยืนเสน่ห์เม ไร แดดลมลมแผ่วนั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองแต่มีกระท่อมชื่นใจ นักร้องดนตรีช้อนชามจะนำเราไปกัญชาดีร่ำไรเลี้ยงดูหรือไทยสหายกัญชา
มาแล้วถึงเวลาตั้งวงเองแล้วดิทำไงเราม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 าหลายๆคนเลย มาแกมาแกมา เอา
ถึงร้องเล่าเกากลัด ควันขโมง ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป
แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน อ้าวไม่หมดแก้วไม่รักกันเด้อ
อารมณ์ของรถกระท่อมในคอเดินเป็นยังไม่พอแม้ต้องช้ำตาต้องยืนบ้องให้ ท่านทุนทรผู้ชิดบูรทัศน์หยัดยืนอยากหอบและคนอื่นๆรู้เป็นตัวยืนเสน่ห์เม ไร แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีกระท่อมชุ่มใจ นักร้องดนตรีช้อนชามจะนำเราไปกัญชาดีร่ำไรเลี้ยงดูรู้ไทยสหายกัญชา
เฮ้ยเฮ้ยจะกลับกันแล้วเหรอ
อันนี้บอกให้เพื่อนๆฟังจะเชื่อไหมครับเนี่ยก็คือ พอดีว่าไปเกี่ยวกระดองมันขึ้นมานะครับ เหยื่ออร่อยไม่อร่อยดูเอาแล้วกันนะครับ
เหรอ
ก็เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อไปนะครับมันน่าจะเป็นเขาเรียกว่า เต่าไทยแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
โอเคครับทีแรกว่าจะนำไปปล่อยเขื่อนผมว่า มันจะไม่รอดเอานะครับก็เลย ให้เขาอยู่ที่เดิม นะครับเผื่อมีลูกมีเมียอะไรจะดูแลลูกเมียเข้าไป
จริงดิ
โอเคครับ
มันต้องมั่นใจเพราะของเราดีจริงๆ
ใหญ่นักเหรอ เจอกันหน่อยไหมล่ะ
ปล่อยลงกระชังก่อน เอาไป ปล่อยลงกระชังก่อน ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจนะครับยังเหลือไว้เล่นพรุ่งนี้ได้ต่อนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะใช้นะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ
ฉากวางอะไรให้ดี
ฉันจึงเป่าคาถาทำให้เธอหลงไรให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
ตัดก่อนจะตัดอ่ะ ทำมันทำได้ใช้เวลาพวกเนี้ย
จะขอเอาความรักฉัน
ผมกะไม่ถูกหรอก ว่ากี่วันเสร็จ
เธอ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก
ไม่ต้องทอด ไม่ต้องทอดเลย ไว้อย่างนี้เลย แต่ว่ามันเสียเวลาตรง
และขอให้ความรักที่ไม่มีเสื่อมคลา
ตัด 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 ตัดแล้วก็เข้ารูป
ย
ก่อนจะตัด
โอ
วาดแบบก่อน
้ จะเก็บรักที่มี ไม่รอสักจำเนื้อไม่ได้ก็ต้องการเนื้อ
<laughs> เอาอีกแล้ว
เอาเนื้อ
โยนแขนไม่โยนโยนให้ตัดเจ้า
โอ้ my god.
เอาเนื้อ
เลอะเทอะอย่าเครียด เดี๋ยวไปเลี้ยงหลี
สุดยอด